สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ พบกับสวนใจสั่งมา Channel อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้จะพาทุกท่านนะครับ ไปเอาน้องควายนะครับ ที่เคยถ่ายไว้ให้ทุกท่านดูครั้งก่อนๆ นะครับ วันนี้จะเอาเขาเข้ามาที่นาเราคืนครับ พอดีเมื่อเช้านะครับ พ่อแกเอาไปมัดอยู่ฝั่งนาคนอื่นนะครับ ตอนช่วงเย็นเราก็จะเอากลับมานะครับ มาที่นาเราคืนนะครับ เพื่อให้เขาได้เป็นที่พักนะครับของเขานะครับ เดี๋ยวจะพาทุกท่านไปชมว่าจะมีความวุ่นวายไหม <laughs> หรือว่าเหตุการณ์ปกตินะครับ เดี๋ยวจะพาทุกท่านไปชมนะครับ ก็ควายของเราก็จะมีสามตัวนะครับ สามตัวด้วยกันนะครับ เป็นควายเผือกสองตัวนะครับ แล้วก็ควายสีดำหนึ่งตัวนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมนะครับว่าจะทำยังไงบ้างนะครับ ก็ช่วงเย็นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวก็ต้องเอาเขาไปให้น้ำด้วยนะครับ ให้น้ำนะครับ ช่วงนี้ก็อากาศแล้งพอสมควรครับท่านผู้ชมนะครับ ควายอยู่ฝั่งนู้นครับท่านผู้ชม นั่นนะฮะ ตัวเล็ก นั่นตัวแม่อยู่ฝั่งนู้นนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาเขาเข้ามานะครับ บรรยากาศช่วงเย็นก็สบายๆ ครับ ไม่ร้อนมากนะครับ เหมาะกับการเดินเล่นท้องทุ่งนานะครับ ก็จะสังเกตว่ามีมูลควายอยู่นะครับ ขี้ควายนั่นเองนะครับ แล้วก็ทำเป็นจุดๆ ไว้นะครับ เพื่อไม่ต้องใส่ปุ๋ยนะครับ ก็สามารถใช้งานได้เลยนะฮะ ท่านผู้ชมสังเกตดูนะครับ ตรงนั้นน้ำเพิ่งแห้งไปนะครับ โอเคนะครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นเจ้าพี่ของน้องขวัญใจนะครับ นั่นอยู่ฝั่งนู้นนะครับ เดี๋ยวเรา นี่นะครับ ก็จะเป็นทางเดินลักษณะแบบนี้นะครับ นี่ให้เขาเข้าออกได้ง่ายนะครับ ตรงนี้ก็เป็นจุดให้น้ำเขานะครับ ตรงนี้ จุดให้น้ำนะครับ สักครู่นะครับท่านผู้ชม นี่ไง ลองแกะลวดออกก่อนนะครับ นะครับ ตรงนี้ก็เป็นจุดให้น้ำเขานะครับ เนี่ยทางออกทางเข้าอยู่ตรงนี้เลยนะ นี่นะ เดี๋ยวเราจะไปเอาตัวพี่สาวเขาก่อนนะครับ ก็ควายทั้งสามตัวก็จะเป็นเพศเมียทั้งหมดเลยนะครับ เพศเมียทั้งหมดเลย เจ้าตัวนี้ที่เคยบอกไว้นะครับ ไม่ให้ใกล้เลยนะครับ แต่ทุกวันนี้ก็สามารถจับเขาได้บ้างแล้วนะครับ เดิน เขาพยายามเดินหนีผมอะนะครับ นี่ก็ตรงนี้ก็เป็นหลักเขานะครับ ไม่ได้ตั้งชื่อให้เขา ผมเรียกแต่เกละเกละนะฮะท่านผู้ชม ก็เราจะใช้เท้านะครับ ในการเตะนะครับ ให้เขาออกเฉยๆนะครับ พอดีค้อนไม่รู้ว่าพ่อแกไว้ตรงไหนนะครับ ลักษณะแบบนี้นะฮะ อึ๊บ ดึงได้ครับ ปกตินะครับ พอดีไม่มีผู้ช่วยนะครับ ต้องใช้ความสามารถเองนะครับ นี่ได้หลักมาแล้วนะครับ ทีนี้เราก็ต้อนนะครับ ไปหาแม่เขา เกละไปนู่น เกละไปนู่น นี่ก็ต้อนไปหาแม่เขาก่อน หอบ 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 นี่ค่อนข้างตื่นคนครับ ตัวนี้นะครับ ก็พยายามทำความเข้าใจกับเขาตั้งนานครับ กว่าจะได้ขนาดนี้นะฮะ ดูดวงอาทิตย์ช่วงเย็นครับ โอ้ สวยงามนะครับ ฝั่งนู้นก็จะมีวัวของลุงนะครับ นี่เจ้าตัวแม่นะครับ เจ้าตัวแม่นะครับ ก่อนที่จะเอาของตัวแม่นะครับ เดี๋ยวจะไปทางน้องขวัญใจก่อนนะครับ จะได้เขาเดินมาหา เกละ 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 เป็นยังไงบ้าง นี่ครับ เจ้าตัวแม่แก่แล้วนะฮะ นี่ครับ เราจะเดินไปหาน้องขวัญใจนะฮะ อ๋อ มัดอยู่นี้นะครับ ขวัญใจ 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 ขวัญใจนะ ขวัญใจนะ นี่ขวัญใจนะฮะ <laughs> ทักทายเขาหน่อย นี่ครับ ก็เดินมาหา คิดถึง คิดถึง ไหนจุ๊บหน่อย จุ๊บหน่อย ขวัญใจเก่งมาก เก่งมาก ขวัญใจเก่ง เก่ง นี่ครับ เขาเลียรองเท้าผมครับ <laughs> ไม่มาลูกมา เจ้าขวัญใจก็เกิดมาก็เจอกันเลยฮะ เรามิตรภาพที่ดีต่อกันมากเลยนะครับ อันนี้ก็มัดตรงเสารั้วนะครับ ตรงนี้ครับ ต้องใช้ความ ขออนุญาตวางโทรศัพท์ก่อนนะฮะ อึ๊บ โอ้ย ยากจัง นี่แกะได้แล้วฮะท่านผู้ชม นี่แกะได้แล้วนะครับ ทีนี้ก็จะต้อนไปหาแม่เขานะฮะ เอา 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 เละ เละ ขวัญใจ ขวัญใจ ต้อนนะฮะ ไป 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 ขวัญใจไป ไปลูกไป ไป ไป ไปกินน้ำลูกไป นี่ฮะ โตแล้วฮะ ใจ เฮ้ย เละ เฮ้ย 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 นี่นะครับ สามตัวนี้ฮะ เละ เฮ้ย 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 ก็ใช้ภาษาเขาคือการไล่ครับ คือหุย หุย หุยนะครับ เดี๋ยวจะพาเขาไปกินน้ำก่อนนะครับ อันนี้คือผมของแม่เขานะครับ ตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวผมวางโทรศัพท์แป๊บนึงนะฮะ ได้แล้วฮะ ก็ต่อไปก็ให้เขาดื่มน้ำ กินน้ำนะครับ นี่ ขวัญใจดื่มอยู่ครับตอนนี้ กินน้ำอยู่ครับ ส่วนแม่เขาไม่กินฮะ นี่ฮะ ขวัญใจกำลังกินอยู่นะครับ นี่ กินน้ำอยู่ครับ อิ่มแล้วก็เข้านะฮะ นี่ฮะ วิถีชาวบ้านนะฮะ โอเคนะครับ เดี๋ยวมัดเขาให้เรียบร้อยก่อนนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวจะได้คุยกันต่อนะครับ ตัวแม่มาถึงก็เล่นน้ำเลยนะฮะ <laughs> นี่ฮะ พลิกไปมา สงสัยร้อนน่าดูนะครับ นี่ฮะ ส่วนเจ้าลูกเจ้าขวัญใจอยู่ข้างบนนู้นนะ <laughs> เดี๋ยวมัดต่อนะฮะ แหม มีความสุข ขวัญใจไป นี่ก็จะเอาขวัญใจไปผูกนะฮะ ฝั่งนู้นนะครับ น้องชายมาครับ ไกลๆ ครับ เดินมา ไป ขวัญใจไป ไป ไป ขวัญใจไป ขวัญใจไป <laughs> เขาจะอยากเล่นน้ำกับแม่ครับ ขวัญใจมา ขวัญใจมา มานี่มา มาลูกมา ไป ไปลูกไป น้องชายมาหาครับ โอ้โห ขวัญใจไป ขวัญใจไป <laughs> ชื่ออะไรอ้นนี่ ชื่ออะไร ฮะ งูจะมัดนู่น เออ ไม่เป็นไร ให้เขากินหญ้าไง กินหญ้าก่อน นี่ครับ น้องชายมาครับ ด้วยความสงสัยครับ <laughs> นะครับ เดี๋ยวไปผูกนะฮะ ก็เสร็จสิ้นนะฮะ วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับ ให้กำลังกับช่องสวนใจสั่งมาด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอสวัสดีครับ